วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องประวัติกันต่อเลยนะฮะจากคลิปก่อนท่านผู้ชมว่าเพจ1เพจ2เพจ3เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกลับไปดูคลิปก่อนได้เลยนะครับจะไม่พูดซ้ำเพราะวันนี้เราจะไปไวนะครับทั้งหมด20ตัวละครหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้า Gray เจ้าบลัดหรือว่าเจ้ากาโนดจนถึงเจ้าแบ็คเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก่อนจะไปนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับร้าน Roblox ชื่อดังนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับนั่นคือเจ้าเทานะฮะซึ่งเจ้าเทาเนี่ยเขาได้ระบุเอาไว้ว่าเขาเนี่ยได้ชื่อเจ้า Gray มีรูปร่างสีเทานะครับเป็นเพศชายและก็เป็นเอฟเฟกต์นั่นเองท่านผู้ชมไม่ใช่บีชอย่างตัวอื่นๆนะครับอายุเขาเนี่ย27 ปีอาการไม่มีเลย <laughs> อะไรมันจะบ้าขนาดนั้นซึ่งเจ้า Gray นะครับผู้ที่ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับเขาเป็นจุดกึ่งกลางนะครับที่รวบรวมทุกคนนะถึงแม้ว่าพวกเขาคนอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้ตระหนักกับสิ่งที่เกิดขึ้นและก็สิ่งที่เขาไม่รู้ก็ตามนะครับเกี่ยวกับปรสิตนั่นเองนะผู้ชม Subject 133 ซึ่งเจ้า Subject 133 นะครับเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับและก็สุขภาพเนี่ยดีมากวัด <laughs> มันจะสุขภาพดีได้ไงและก็สิ่งที่เขากำลังเจออยู่หรือว่าชะตากรรมนั่นเองท่านผู้ชมยังไม่มีนะครับและเดี๋ยวจะถูกเพิ่มเข้ามานะท่านผู้ชมก็คือในเฟส3นั่นเองนะเอาง่ายๆคือเจ้า Gray ไม่เป็นอะไรเลยตอนเนี้ย <laughs> มันเป็นไปได้ไงเนี่ยแต่ว่าท่านผู้ชมเรามีอีกหนึ่ง Easter egg นะครับเมื่อเราเอาเจ้าปรสิตที่โหดร้ายที่สุดเนี่ยมาอยู่ข้างเจ้า Gray นะครับเจ้า Gray เนี่ยก็จะกลายร่างเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับเรียกได้ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าเขาเจอปรสิต2ตัวนี้เขาก็จะกลายเป็นปรสิตเหมือนกันครับ <laughs> เรียบร้อย เจ้าไซมอนและเจ้าดิปโป้นะครับประวัติเดี๋ยวเรากำลังจะตามมาในเร็วๆนี้นะครับความโหดอยู่ในขั้นโอ้โหวิปริตวิปลาสแน่นอนโหดมาก <laughs> แบบมันโหดจนเจ้า Gray ต้องเสียชีวิตกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับสำหรับประวัติเขานะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยเหมือนกันลองพร้อมกันเลยนะไม่มีอะไรเปลี่ยนท่านผู้ชมแต่นี่คือ Easter egg นั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งเจ้า Subject 133 เจ้า Gray ในเวอร์ชันที่ไม่โดนเจ้าปรสิตที่โหดร้ายทั้งสองตัวนี้นะครับที่โหดที่สุดในจักรวาลนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ phase ที่ 3 เจ้า Gray เจ้า Gray นะครับได้รับการเขียนประวัติไว้นะครับเอาไว้ว่าโอ้นี่ฉันเองเนี่ยฉันโชคดีมากเลยที่รอดชีวิตได้โดยที่แทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย <laughs> เจ้า Gray คงยังเป็นเจ้า Gray ครับเทพอยู่วันยังค่ำซึ่งถือได้ว่านะครับดีกว่าคนอื่นที่รอดชีวิตมาแต่ว่าฉันเนี่ยยังคงทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยและไม่คิดว่าจะหายดีด้วยฉันฝันร้ายบ่อยมากๆฝันร้ายในทุกค่ำคืนและเริ่มไม่ไว้ใจคนจำนวนมากที่พยายามทำร้ายฉันในช่วงที่ติดเชื้อแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ตามในณเวลานั้นแต่ฉันก็ทำใจที่จะเชื่อใจคนอื่นไม่ได้อีกแล้วไม่นะเจ้า Gray <laughs> คือเจ้า Gray เนี่ยโดนคนอื่นแบบเป็นปรสิตใช่ไหมท่านผู้ชมลุมนะครับลุมมาจ้วงลุมมาจะฆ่าเขานะครับเขาเลยไม่เชื่อใจใครเลยนะครับและก็คิดว่ารวมถึงแวนด้าด้วยนะฮะที่เป็นปรสิตเหมือนกัน ตัวที่ 7 เจ้าบลัด เนี่ยหวัดดี ผมยังหิวข้าวอยู่เลยมีอะไรอยู่บนหัวผมด้วยผมจะลองเอาไปกินดูไม่นะเจ้าบัตรเตือนแล้วอย่าไปกินนะ <laughs> แกยังหิวเหมือนเดิมเจ้าบัตรนะครับสีเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเพศชายอยู่ในหมวดหมู่ของเอฟเฟกต์นะครับอายุเพียงแค่20 ปีนะฮะซึ่งอาการของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีหนอนเนี่ยลอยขึ้นมาบนถังของเขา <laughs> ไม่จริงๆเจ้าบัตรเก็บหนอนนั่นแหละเอามาอยู่บนหัวเขาเองถึงเจ้าพันเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะฉลาดมากเท่าไหร่แต่เขาก็ยังน่าเห็นใจและก็น่าเห็นดูอย่างมากเลยนะแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยว่าหนอนเนี่ยขึ้นมาบนถังเขาแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็ยังคงน่าสงสารและก็น่าเอ็นดูเขานะครับ เจ้าบัตรนะฮะ น่าสงสารจริง Subject 158 เจ้าบลัดนั่นเอง ซึ่งเจ้าบัตรนะครับเขายังมีชีวิตอยู่นะครับอยู่ในสถานะการติดเชื้อนั่นเองนะท่านผู้ชมซึ่งชะตากรรมที่เขาเจอนะครับคือการกินเนื้อที่อยู่บนถังนี่เลยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยคือเขากินเนื้อนะท่านผู้ชมการบริโภคเนื้อนั่นเองท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากินเนื้อของตัวเองหรือว่ากินบนถังนะท่านผู้ชมแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือเป็นแบบนี้นะครับความฉลาดเนี่ย 1/5 ความน่ากลัวก็ 1/5 นะครับซึ่ง158ที่เขาเรียกเป็น code name เอาไว้นะครับเป็นผู้ติดเชื้อนะครับกลุ่มหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุดไม่รู้ว่าสภาพของตัวเองเนี่ยมีสติปัญญาที่จะทำร้ายบุคคลอะไรได้อีกคนอื่นได้ไหม <laughs> เอาง่ายคือดูไม่ฉลาดอ่ะแค่นั้นแหละก็เลยคิดว่าน่าทำร้ายคนอื่นไม่ได้โธ่บัตรอุตส่าห์เป็นปรสิตทั้งที <laughs> ก็ยังน่าดูเหมือนเดิมเฟสที่ 3 เจ้าบลัดโอ้ข้างหนึ่งเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ยผมภาวนาให้เขารอดนะครับเจ้าบัตรมาดูหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับเจ้าบัตรนะครับบัตรเนี่ยเขาดูเหมือนจะฟื้นตัวได้ดีพอสมควรเลยนะครับรอยฉีกขาดบนผิวหนังของเขาเนี่ยเริ่มจะหายดีเรียบร้อยและช่องว่างขนาดใหญ่ที่อยู่ในร่างกายของเขาเนี่ยถูกติดด้วยหุ่นยนต์เพื่อจะไม่ให้เลือดไหลออกมานั่นเองนะครับและยังสามารถใช้ชีวิตปกติได้ต่อและสติปัญญาเขาก็ยังต่ำเหมือนเดิม <laughs> ตั้งแต่ร่างคนร่างปรสิตร่างไซเบอร์แกก็ไม่ฉลาดขึ้นอ่ะเนี่ย <laughs> ทำไมน่าสงสารอย่างนี้โดยคำนึงถึงว่าเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้อะไรเลย <laughs> แล้วก็เขาเนี่ยค่อนข้างผิดหวังที่ปรสิตที่แบบอยู่บนหัวเขาซึ่งเขาถือว่าเป็นเพื่อนโอ้ชิต <laughs> บัตร ไอ้ปรสิตตัวนั้นอะไรที่แกกินแกเข้าไปเนี่ยรู้ไหมเนี่ยซึ่งที่เขาถือว่าเป็นเพื่อนเนี่ยถูกฆ่าตายไปหมดแล้วโดยที่แบ็คเนี่ยขณะที่กำลังเรียกได้ว่ากำลังพยายามทำความสะอาดตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเศร้ามากที่ปรสิตตายโอ้ยบัตรเอ้ยบัตร <laughs> บัตรก็คงยังเป็นบัตรนั่นแหละโอ้ ปวดหัวเลยตัวที่8กราโนด เพลงเพราะเหมือนเดิม บุคคลที่ฉลาดระดับต้นๆนะครับ เจ้ากาโนดนะครับเขาชื่อว่ากาโนดนะฮะ สีเนี่ยของเขาเป็นสีทองนะครับ และก็เป็นเพศชายอยู่ในหมวดหมู่ของเอฟเฟกต์นั่นเองท่านผู้ชม อายุเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 32 ปี อาการเนี่ยไม่มีเลย <laughs> แล้วไม่มีเลยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันครับ ซึ่งเขาอธิบายไว้ว่าพันธมิตรทางธุรกิจของเขาเนี่ยคือเจ้าคูนะครับ ครั้งก่อนเจ้าตัวนี้นะครับ แต่จริงๆเขาเรียกว่ามันเขาอ่านว่าแครกเกอร์นั่นแหละท่านผู้ชมนะ
Kluker.
ครูเกอร์ <laughs> โอเคจบกันไปอธิบายต่อกันนะครับ ซึ่งเจ้าครูเกอร์เนี่ยเป็น partner ทางธุรกิจของเขานะครับเขาทั้งคู่เนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างอุปกรณ์ต่างๆ หุ่นยนต์อุปกรณ์และก็อะไรต่างๆนะครับที่อำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าตั้งแต่เจ้าครูเกอร์ไม่สบายเนี่ย ทุกยนต์เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ก็คอยช่วยเขาแทนนะครับ น่าจะหมายถึงว่ามิสเตอร์ฟันบอทนั่นเองนะฮะอธิบายสั้นๆอีกรอบนึงนะครับกูเกอร์ไม่สบายเจ้าหุ่นยนต์ต่างๆที่เขาเคยสร้างมาก็ช่วยเขาแทนนะครับ เพราะว่าเจ้าคูเกอร์เนี่ย <laughs> หน้าแตกไปแล้วโอ้โหประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ากาโนดใน phase แรกน่าสนใจมากตัวนี้ Subject 126 ซึ่งเจ้า Subject 126 นะครับเขาเนี่ยเกือบจะตายเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งสถานะของเขานะครับติดเชื้อนั่นเองท่านผู้ชม ชะตากรรมที่เขาต้องเจอนะครับก็คือเขาบอกว่าhead combustion หรือว่าประมาณว่าหัวไหม้เหรออ่ะนี่คือหัวไหม้ <laughs> มันไหม้ตรงไหนเนี่ยหรือผมแปลผิดท่านผู้ชมผมจำคำไม่ค่อยได้นะ combustion อ่ะการเผาไหม้นี่ไงท่านผู้ชมก็คือแบบ H combustion ก็คือหัวไหม้นั่นเหรอประมาณนั้นนะครับความน่ากลัวหรือว่าการเป็นศัตรูของเราเนี่ยแค่1/5เท่านั้นท่านผู้ชมไม่ได้น่ากลัวมากนะครับแต่ว่าความฉลาดเนี่ย5เต็ม5 <laughs> เรียกได้ว่าฉลาดมาก โอ้ สุดยอดซึ่งเจ้า126ตัวนี้เนี่ย subject 126ไม่สามารถเคลื่อนไหวพูดหรือหายใจได้ตามปกตินะครับสิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้คือการขยับตาข้างเดียวเท่านั้นนะครับมันรู้ว่ามันกำลังจะตายในเร็วๆนี้ไม่นะ โอ้ โอ้ย ขยับตาได้ข้างเดียวจริงๆท่านผู้ชม และเจ้าการโนนะครับผู้ที่ฉลาดมากๆก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะตายในเร็วๆนี้ และเมื่อถึงเฟส3นะครับเจ้ากาโนที่เกือบจะตาย เศร้ามาก เศร้ามากๆครับ ทั้งที่ในเฟสแรกนะครับเขาเนี่ยปกติดีหมดทุกอย่างไม่มีอาการติดเชื้อแต่ว่าเฟส2เนี่ยน่าจะเกิดแบบอยู่ๆเกิดติดเชื้อกระทันหันแล้วก็แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วนะก็เลยทำให้แบบ ปรสิตเนี่ยออกมาจากหัวของเขาประมาณนี้เลยนะครับและแน่นอนว่าหัวขาดขนาดนี้มันมีรอยเชื่อมอยู่นะผู้ชมนี่เป็นเส้นอันนี้สู่ร่างกายเขาแต่เขาก็ยังคงไม่มีชีวิตนะครับ เป็นคนที่น่าเศร้าจริงๆนะเป็นคนที่ฉลาดมาก แล้วเพลงคือแบบ <laughs> เรียกน้ำตาสุดๆครับสำหรับเจ้ากาโนดนั่นเองนะครับ ไปดูประวัติเขาหน่อยนิดนึงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้ากาโนดเนี่ยเขากำลังเผชิญหน้าความตายนับตั้งแต่ที่หัวของเขานั้นระเบิดออกมาอย่างกระทันหันเมื่อมีบีคอนหรือว่าเจ้าแบ็ค เรียกว่าเจ้าแบ็คไม่ได้เขาเรียกว่า เป็นหัวหน้าของปรสิตเนี่ยได้ทำการเข้าไปสิงในร่างของเขานะครับไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในเวลานี้ฉันเดาว่าเขาเนี่ยติดเชื้อมาตลอดแต่ว่าไม่มีใครสังเกตเองอ๋อก็คือไอ้เฟสแรกที่เขาบอกว่าเจ้ากราโนเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆเขามีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่มีใครสังเกตเขาเดี๋ยวกลับไปดูกันนะครับว่าพวกเราจะมาสังเกตเขาได้ไหมนะครับตามที่คาดกันไว้นะครับกาโนดไม่รอดแน่นอนสภาพของเขาเลวร้ายเกินไปเจ้าแครกเกอร์รู้สึกไม่พอใจอย่างมากทำไมกราโนถึงเสียชีวิตโกรธมากและมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์เองก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นเช่นกันเจ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะแล้วโอ้โหยังมีความรู้สึกอะท่านผู้ชมเจ้าของตายนะครับ หากฉันเรียกมันแบบนั้นได้อีกต่อไป อันนี้คืออะไรที่อันสุดท้ายเนี่ยหากฉันเรียกมันได้อีกต่อไปหรือว่ามิสเตอร์ฟันบอทเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดู spoil ก่อนใน EP หน้านะ โอ้โอเค <laughs> โอเคมิสเตอร์ฟันบอท ติดตามรอชมเลยท่านผู้ชมเนื้อเรื่องครั้งหน้าน่าจะมานะครับวันนี้10คนก่อน น่าจะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยท่านผู้ชมเพราะว่าที่เขียนมาเนี่ยมันมีคลุมเครือสุดๆ <laughs> มันบอกว่าอาจจะเรียกได้แบบนั้นได้หรือเปล่าก็คือแบบเรียกไม่ได้นั่นเองมิสเตอร์ฟันบอทนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยประมาณนี้แล้วกันกาโนด แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตัวที่โหดร้ายที่สุดอันดับต้นๆเลยนะครับเจ้าโอแวกและก็เจ้าสกาย2ตัวสุดท้ายนะครับกาโนดมาเรามาสังเกตกันมีอะไรแปลกไปไหมเขาบอกว่ามีอะไรแปลกในเวอร์ชันแรกนี่เหรอ <laughs> ที่ความแปลกก็คือแบบโน้ตมันมั่วเหรอแป๊บนึงนะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4นี่ก็เหมือนเดิมนี่แต่ว่าทุกคนไม่สังเกตนะครับว่าเขาติดเชื้อไปแล้วแต่ว่าเจ้าแวนด้าเนี่ยอันนี้มองเห็นได้ชัดเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับเจ้ากาโนดคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าทุกคนคิดว่าตรงไหนแปลกไปนะครับการโยกเอวหรือว่าอะไรแปลกไปนะครับคอมเมนต์กันได้เลยครับเราไปลุยกันตัวต่อไปเลยดีกว่าเจ้าโอแวกเกิดอะไรขึ้นบ้างไงวันนี้นี่แกกินอะไรเข้าไปเนี่ย <laughs> วันนี้เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยไปกินปรสิตจากที่ไหนหรือว่ากินของเจ้าปลัดกันแน่ <laughs> โอแวกเอ้ยโอแวกแกไปอยู่ด้วยกันเลย2ตัวนี้อันนี้ก็ฉลาดน้อยอันนี้ก็คลั่งไปแล้วเจ้าโอแวกนะครับเขาชื่อโอแวกนะครับมีสีเลมอนหรือว่าสีเป็นสีเขียวออกเลมอนออกมะนาวหน่อยนะครับเป็นเพศชายเอฟเฟกเขาอยู่ในหมวดหมู่ของเอฟเฟกนั่นเองนะครับอายุเนี่ยเยอะมากเลยนะอายุ33ปีนั่นเองนะครับมีหนอนเนี่ยติดอยู่ข้างในฟันเขาผิวหนังรอบปากเนี่ยมีเลือดออกและบางอย่างมากตาเนี่ยแดงก่ำเลยนะครับและก็อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเขาเนี่ยมีความ extra หรือว่ามีความพิเศษแบบไม่ใช่เป็นคนพิเศษแบบนั้นนะแบบหมายถึงว่าแบบว่าเป็นมีปัญหาง่ายๆหรือว่าแบบว่าอาจจะบ้าไปเลยก็ได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็กินหนอนเข้าไป ซึ่งการกินหนอนเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ว่าเขาก็กินไปเรียบร้อยนี่ครับวาดรูปมาครับหนอนอยู่ในปาก worm อยู่ในปากไม่ โอ้ยโอแวกกินเข้าไปทำไมเนี่ยใน phase ที่2เจ้าโอแวกหลังจากกินเจ้าหนอนไปโอ้ <laughs> มาโป๊กรีดการ์ดให้ดูเลยหรือไงเนี่ย Subject 170 เจ้าโอแวก เจ้าโอแวกนะครับเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสถานะการติดเชื้อนะครับ ซึ่งชะตากรรมที่เขาเจอนะครับ คือ morphing นั่นเองนะท่านผู้ชม หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับเขาก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะฮะ เปลี่ยนแปลงกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีขาขาเดียวด้วยมั้ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมมีข้างเดียว มียืดยืดออกมาแบบอันเดียวแล้วชมไม่รู้ขาหายไปไหนนะ ซึ่งความฉลาดเขาเนี่ยยังมีเหลือนิดหน่อยนะครับ2/5 แต่ว่าความเป็นศัตรูกับมนุษย์ 6/5 กันโลก <laughs> เรียกได้ว่าเป็นศัตรูแบบทะลุหลอด อย่าไปอยู่ใกล้เขาเด็ดขาด ซึ่งเจ้า 170 เนี่ยถูกรวมเข้ากับพื้น แต่ว่าแม้ว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่ว่า 170 เนี่ยก็ยังคงอันตรายอย่างมากเลยนะครับ และก็จะโจมตีสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยที่เข้ามาใกล้ๆเกินไปอย่างโหดร้ายเลยนะครับ <laughs> เรียกได้ว่ากินหมดไม่สนลูกใครนั่นเองท่านผู้ชม แม้ว่าเขาจะติดอยู่กับพื้น โอ้อันนี้มองไม่เห็นนะว่าเขาติดอยู่กับพื้น แต่ว่าคือในรูปภาพนี่เห็นชัดเลยนะครับ โอ้เจ้าโอแวก ประมาณนี้ท่านผู้ชมโหน่ากลัวมาก <laughs> และเฟส3เมื่อเขาติดอยู่กับพื้น ในเฟส3จะเป็นยังไงบ้าง คล้ายๆเดิม มีซอสมะเขือเทศหรือว่าปรสิตไม่น่าใช่นะครับดำๆเมื่อกี้ แต่ว่าคล้ายคลึงมากนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีซอสดำๆออกมาเดี๋ยวนะครับ เนี่ยเห็นไหม อ่ะมาดูนะครับว่าจะรอดหรือไม่นะครับ เจ้าโอแวกก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่รอดเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าเจ้าเฟส2เนี่ยยังคงมีชีวิตนะครับ แต่ว่าเขากลายร่างเกินไปนะฮะซึ่งฉันเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเขามากหรอก เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยจะได้รู้จักเขาแบบจริงๆจังๆหรือว่าเป็นเพื่อนที่เดี่ยวเขาแบบจริงๆจังๆนะครับพวกเราทุกคนหลีกเลี่ยงที่จะอยู่กับเขานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นบ้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยรู้สึกแย่มากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเรื่องที่แบบไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขานั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ เจ้าสกายอายุเท่าไหร่ 14 ใช่ไหมแต่ว่าใน Parasite นะครับจะอายุเท่าไหร่ไปดูกันครับ นี่เลยอายุ 14นี่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนต้นฉบับดีมาก <laughs> อย่าเพิ่งดัดแปลงอะไรขึ้นมาเลยนะครับ จะได้จำง่ายๆว่าเจ้าสกายเนี่ยอายุเท่า 14 นะครับ ซึ่งสกายนะครับ ชื่อสกายมีสีเป็นสกาย เพศสกายไม่ใช่ <laughs> เพศชายเจ้าสกายเป็นเพศชายหมวดหมู่เอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ ซึ่งอาการของเขาเนี่ยมีอาการที่ศีรษะเนี่ยแตกเป็นครั้งคราว What <laughs> ตรงนี้เหรอ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากนะครับอธิบายเพิ่มเติมเจ้าสกายเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นคนที่เป็นเด็กๆร่าเริงแจ่มใส อยากรู้อยากเห็น และก็ขี้เล่นมาก และอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนได้เป็นครั้งเป็นคราวเป็นปกติสำหรับอายุ 14 เนาะแบบกำลังแบบ <laughs> กำลังสนุกอะกำลังซนอะแทบจะไม่มีใครสังเกตได้เลยว่าเขาเอาหัวของเขาแตก What ไม่มีใครสังเกตนี่เลยไหมท่านผู้ชม นี่เลยดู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 นี่นี่นี่ไม่เป็นอีกแล้ว โอ้คือสังเกตยากมากท่านผู้ชมต้องอ่านประวัติถึงจะเห็นเนี่ยแตกเป็นครั้งเป็นคราว ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่มีใครสังเกตเลยนะครับ ว่าหัวเจ้าสกายนะครับ แตกเป็นครั้งเป็นคราว <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเฟสแรกและเฟส2เนี่ยน่าสงสารมากนะครับ โอ้โหอายุ14โอ้ <laughs> ไม่รู้นะว่าทำไมปรสิตมันถึงโหดร้ายขนาดนี้ ขอให้ชีวิตจริงห้ามมีเด็ดขาด Subject 134 Subject 134 นะครับ เป็นอีกไม่กี่คนหนึ่งนะครับ ที่เสียชีวิตเลยนะครับ ไม่มีการติดเชื้อหรือว่าอาจจะแบบเกือบตายอะไรอย่างนี้ไม่มีครับ ตายเลยครับสลับสถานะตอนนี้คือติดเชื้อและก็ชะตากรรมเนี่ยก็คือtearing น้ำตาไหล โอ้โห นี่ไม่น่าน้ำตาไหลนะครับ <laughs> อันนี้เรียกได้ว่า โอ้ลูกตาไหลออกมาดีกว่า โอ้เรียกได้ว่าน้ำตาไหลออกมาเป็นน้ำเลยครับ เป็นสายโอ้สายซอสมะเขือเทศแล้วกันนะครับยังไม่พูดคำนั้นเดี๋ยวโดนแบน <laughs> เดี๋ยวคุณจะไม่ได้ดูช่องผมนะครับอ่ะแล้วก็เนี่ยแบบน้ำซอสมะเขือเทศเนี่ยไหลนี่คือน้ำตาเขานะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาเจอก็โหดร้ายมากๆเลยนะฮะสำหรับเจ้า Sky Subject 134 นั่นเองนะครับอ่ะมาต่อนิดนึงนะครับ ความฉลาดเขาเป็นศูนย์เพราะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ความน่ากลัวยังคงมีนิดหน่อยนะครับ1/5 นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้า 31134 แทบจะเฉื่อยชาเหมือนกับเจ้า129 ก็คือเจ้าถวันโกนะครับคลิปก่อนไปดูได้นะ แต่ว่าหนอนปรสิตอาจจะเป็นภัยคุกคามได้นะครับสำหรับเจ้าสกายนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้คือไม่น่ากลัวไม่ฉลาดเลย แต่ว่าตัวนี้ยังมีความน่ากลัวนิดเดียวนะครับ ก็คือตัวแบบนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมยังมีหนอนอะไรเงี้ยอาจจะไปชอนชัยเจ้ามนุษย์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใกล้เขาเลย ไม่มีใครเข้าใกล้หรอก <laughs> มันเนี่ยจะมาเข้าใกล้เรา โอ้แต่ว่าน้องสกายไอ้ปรสิตเอ้ยต้องจัดการ และผมก็ได้จัดการไปเรียบร้อยนะคลิปเก่าๆไปดูกันได้นะครับเผื่อใครยังไม่ดูไปเฟส 3กันต่อโอ้ ไม่น่ารอด ดูเพลงครับ ไม่รอดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราจะไปอ่านกันนะครับ ว่ามีบันทึกอะไรกับเขาบ้างนะครับ ที่มีประโยชน์ในอนาคตนะครับ เจ้าสกายนะฮะสกายเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กมากนี่เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากเลยนะครับเขามีชีวิตอยู่ไม่ถึงครึ่งของวัยรุ่นด้วยซ้ำเลยนะครับตอนที่เขายังมีชีวิตเนี่ยเขาเป็นคนที่ร่าเริงไร้กังวลที่สุดคนหนึ่งในบรรดาของพวกเราเลย และฉันเนี่ยไม่อาจจะทนเห็นความสกปรกที่ปรสิตเนี่ยมันทำกับสกายกับร่างกายของเขาได้พังทลายแบบสุดๆแบบนี้ได้จริงๆคือมองไม่ได้นั่นเองนะครับแบบนี้เลย โอ้ <laughs> โอ้หนักเกินไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลายคนเสียใจกับการตายของเขา ฉันไม่คิดว่าหลายคนจะมีความสุขเหมือนแต่ก่อน ก็คือเจ้าสกายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ทำให้ทุกคนมีความสุข เอาง่ายคือตายตั้งแต่เด็กเลยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณโอ้โหอีกข้างล่างนะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าชอบกันอีกก็เดี๋ยวตัวพิเศษมาด้วยแล้วกัน เพราะว่าตัวพิเศษเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงเช่นเจ้าเตมูแบ็กนะครับนี่เจ้าตัวนี้ที่เรียกได้ว่าจัดการปรสิตให้นะฮะต้องขอบคุณเขาจริงๆแล้วก็มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเขาด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวอื่นก็เช่นกันนะครับถ้าชอบกันเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับซีอูผมกินข้าวเย็นให้อร่อยครับ